กฎของเดเซอร์กลางปี เมื่อผู้คนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้ามารวมตัวกัน โลกในอุดมคติก็จะสามารถกลายเป็นจริงได้ หลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาได้มีการเปิดตัว KAMEN RIDER GOTCHARD กันไป ก็เป็นการยืนยันว่า KAMEN RIDER GEATS ก็จะอวสานลงในวันที่ 27 สิงหาคมนี้กันแล้ว นับจากตอนนี้ไปก็เหลืออีกเพียงแค่ 4 ตอนเท่านั้นเอง เรียกว่าเวลาผ่านกันไปเร็วกันมากๆ ซึ่งแม้ว่าจะเหลือกันอีกแค่ไม่กี่ตอน เนื้อเรื่องก็ยังคงเข้มข้นกันเหมือนเดิม จนผมแอบคิดว่าจะจบลงกันได้ไหม แต่ยังไงด้วย speed การเดินเรื่องระดับนี้ก็คงหาทางลงกันได้อยู่นะครับสำหรับเรื่องราวของตอนนี้ก็ขอมาเริ่มกันที่พระเอกของเราที่ตั้งใจจะไปต่อสู้เพื่อพาเควะกลับมา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้พบว่าไม่สามารถใช้กำลังเพื่อพาเควะกลับมาได้ จึงยอมรับการโจมตีของเควะและปลดการแปลงร่างออก หลังจากนั้นเอสที่บอกให้เควะเชื่อมั่นในตัวเขาก็ยืนรับดาบของเควะและซึโมริก็พยายามที่จะปกป้องเอสเมื่อคอไอดีได้เปล่งแสงออกมา เราก็ได้เห็นเอสกับรูปโฉมใหม่ที่มีชุดแต่งกายและผมสีขาวกับดวงตาที่มีสีฟ้า ซึ่งตรงนี้เองในเรื่องอาจจะยังไม่ได้เล่ากันออกมาเต็มๆแต่อ้างอิงจากบทบรรยายที่ออกมาก็จะบอกกันว่าความปรารถนาของเอสกับซึโมรินั้นเป็นหนึ่งเดียวกันร่างกายของซึโมริเปล่งแสงเพื่อตอบรับกับพลังของเอสทันใดนั้นซึโมริก็กลับไปมีรูปร่างตามเดิมแต่ภาพลักษณ์ของเอสกลับเปลี่ยนไปหรือพลังของซึโมริได้ถูกส่งต่อให้กับเอสแล้วและเอสก็ได้ใช้พลังแห่งการสรรสร้างทำการสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่ก็เรียกว่าตอนนี้พระเอกของเราก็กลายเป็นเทพกันไปแล้วนะครับพอมาทรงนี้หลายคนก็เลยเดากันว่าหรือตอนจบของ KAMEN RIDER GEATS จะมาแนวไกมุกันหรือเปล่าว่าเอสกับซึโมริอาจจะกลายเป็นพระเจ้าของโลกนี้แล้วก็หายตัวกันไป ผมเองก็คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวเพราะมันจะลงล็อกกับเรื่องกันได้ง่ายที่สุดแต่ผมก็แอบหวังว่าถ้าจบแบบไม่เหมือนได้ก็น่าจะดูน่าสนใจกว่านะครับทางด้านเควะผมว่าการที่เอาคานาโตะหรือดาแพนกลับมาก็น่าจะเป็นการบอกกับเราชัดๆว่าเควะเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีหรอกแต่แค่ตอนนี้เขาก็อยากที่จะเห็นแก่ตัวเพื่อความสุขของตัวเองบ้างเท่านั้นเองในตอนที่สู้กับเอสเควะก็ยังคงบอกว่าเขาก็อยากที่จะเชื่อในตัวของเอสแต่เขาก็คงทำแบบเอสไม่ได้หรอกดังนั้นเควะก็อยากให้เอสทำให้เขาสามารถเชื่อมั่นในตัวของเอสได้ที ตรงนี้ผมว่าก็เล่าออกมาแทบจะล้อกับฉากของมิจินากะที่เคยพูดกับเอสเลยนะครับและความปรารถนาอันแรงกล้าของเควะเองก็น่าที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เอสสามารถใช้พลังกันได้ด้วยคล้ายๆกับการซ่อมคอไอดีของนาโกในตอนที่แล้วฉากการต่อสู้ของไทคูนบูจินซอสตอนนี้ก็เรียกว่าออกมาเด่นกันเลยมีการใช้ดาบซ่อนใต้ผ้าคลุมเพื่อปิดบังการโจมตีกันด้วยก็เรียกว่าทำให้ผ้าคลุมดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนะครับและก็ยังมีการเปลี่ยน buckle รูปแบบต่างๆกันอีกและคนที่กลับมาในตอนนี้อย่างคานาโตะหรือดาแพนที่ความปรารถนาของเขาก็คือโลกที่มนุษยชาติถูกทำลายทางเว็บ Official ก็อธิบายกันเพิ่มเติมกันนิดหน่อยว่าคานาโตะเคยลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปแล้วแต่หลังจากแกรนเอ็นที่เปลี่ยนไปเป็นโลกของเอสเขาก็ได้ความทรงจำกลับมาและความปรารถนาก็กลับคืนมาด้วยเช่นกันดาแพนเองก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ทิ้งช่วงห่างกันสุดๆจากการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ 4 มาจนถึงตอนนี้ก็ 40 ตอนกันเลยทีเดียวซึ่งเบื้องหลังทางทีมงานก็ต้องมานั่งอัปเดตเรื่องราวให้กับนักแสดงว่าตอนนี้เนื้อเรื่องไปถึงไหนกันแล้วคุณโฮชิโนะผู้รับบทเนองก็ได้มาอธิบายความสามารถของแฟนตาซีบัคเคิลโดยเธอก็ตัดบทสั้นๆว่านี่คือไอเทมขี้โกงก็ทำเอาคุณมิยาโมโตะที่รับบทคานาโตะถึงกับพูดว่าดาแผ่นช่างดูบ้าบินจริงๆและก็เป็นไปตามคาดว่านาโกที่ใช้แฟนตาซีก็สามารถต่อสู้กับดาแพนได้อย่างสบายๆแต่ดาแพนก็ใช้วิธีเล่นงานแม่ของเนองกันไปแทนก็คงพูดกันได้ว่าแม้ดาแพนจะแพ้ในการต่อสู้แต่เขาก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้เพราะเขาได้ทำร้ายจิตใจของเนองกันไปได้เรียบร้อยผมคิดว่าตอนหน้าเราก็คงไม่ได้เห็นคานาโตะแล้วล่ะแต่ตัวนักแสดงเองก็ยังไม่ได้รับดอกไม้ก็เดาๆกันว่าน่าจะยังมีบทกันต่ออีกนิดหน่อยนะครับอาจจะโผล่มาอีกทีก็ตอนอวสานกันเลยอะไรประมาณนี้ส่วนมิจินากะที่หลายๆคนก็ลุ้นกันว่าเมื่อไหร่ร่างใหม่ของเขาจะมากันสักทีตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรกันเยอะแต่จากตัวอย่างของตอนหน้าก็จะกลับไปเป็นเรื่องราวของมิจินากะกันเต็มๆก็คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายกันแล้วถ้าจะมีร่างใหม่ก็ต้องช่วงนี้เท่านั้นแต่ส่วนตัวผมตอนนี้ก็คิดว่าถ้าจะไม่มีร่างใหม่แล้วใช้ซอมบี้ไปจนจบเรื่องผมก็พอรับได้นะครับแต่ยังไงคนอื่นๆแม้กระทั่งนาโกก็ยังได้ร่างใหม่คนที่ดังพอๆกับพระเอกอย่างมิจินากะมันก็ต้องได้กันด้วยแหละทางด้านวินตอนนี้ก็มีบทไม่เยอะเช่นกันแต่ก็เป็นกำลังสำคัญของเรื่องในการช่วยซึโมริออกมาเลยทีเดียวส่วนลูกรักของเรื่องนี้อย่างไดจิก็แสดงให้เห็นกันชัดๆว่าเขายังคงเป็นจามาโตะกันอยู่แต่ต้นไม้แห่งความรอบรู้ตอนนี้ก็กลายเป็นต้นไม้ธรรมดากันไปแล้วไดจิเองก็บอกกันอ้อมๆว่าถ้าต้นไม้นี้กลับไปเป็นแบบเดิมก็น่าจะพอมีทางช่วยซาระกันได้ก็คงประมาณว่าปลดปล่อยคนที่ถูกขังอยู่ในต้นไม้ออกมาอะไรแบบนั้นนะครับจากการที่ไดจิได้รับความทรงจำของคนอื่นมา ก็ทำให้เขารับรู้ถึงความสุขของคนอื่นเช่นกัน และเขาก็รู้สึกผิดที่ไปทำลายความสุขของคนเหล่านั้น จากภาพตัวอย่างของตอนหน้าเอง ไดจิก็น่าจะกลับใจมาช่วยพวกเอสกันนะครับ แต่จะได้อยู่รอดไปจนจบไหม ผมว่าก็มีสิทธิ์อยู่ เพราะไดจิยิ่งเป็นลูกรักของคนเขียนบทกันด้วย และอีกคนที่ก็ลือแล้วลืออีกไม่แพ้บัฟฟามาโอ กับจิตโตะที่บอกว่าจะได้แปลงร่าง แต่ก็ยังคงไม่ได้แปลงร่างกันสักที จากจำนวนตอนที่เหลืออีกเพียงแค่ 4 ตอน ถ้าตอนหน้าเขาไม่แปลงร่าง ผมว่าแนวคิดที่บอกกันว่าจิตโตะกับซูเอลคือคนคนเดียวกันเนี่ย ก็น่าจะดูใกล้เคียงความจริงกันแล้วล่ะ เพราะนี่ก็ยังเหลือซามัสอยู่กันอีกด้วย เรียกว่าโควตาตอนก็เหลือไม่เยอะกันแล้ว ยกเว้น last boss ของเรื่องนี้จะไม่เป็นซูเอลกันจริงๆ ส่วนตัวผมคิดว่าทาจิเรียนหรือซิเลียนไดรเวอร์สรุปแล้วจะไม่ได้เป็นของเรื่องนี้ แต่เป็นไดรเวอร์ของ KAMEN RIDER เซนจาก Kamen Rider Outsiders แล้วจิตโตหรือซูเอลจะใช้ Vision Driver เส้นเดิมในการแปลงร่าง ผมเองก็ไม่ติดนะครับ กลายเป็นรู้สึกดีซะอีก เพราะ Vision Driver ที่มีอยู่ ก็จะนับว่าใช้คุ้มกันสุดๆเลย ในตอนนี้จิตโตนอกจากจะพาเหล่าผู้ชมที่ชื่นชอบใน Bad Ending กันมาแล้ว ก็ยังได้น้ำตาของซึมุริไป จากตัวอย่างของตอนหน้าก็คาดเดากันว่าเขานำเอามันไปใช้ สร้างเป็นซึมุริอีกคนที่สวมชุดสีดำขึ้นมา ทางด้านเมโรและเมระ ตัวละครพิเศษของตอนนี้ก็มาเป็นน้ำจิ้ม เพื่อให้เราไปดูต่อกันในหนังโรง และก็เป็นการบอกกับเราไกลๆว่าไทม์ไลน์ของหนังโรงก็จะอยู่หลังจากตอนนี้ ส่วนจะมีช่องให้ลงล็อกกันพอดีไหม ก็คงต้องรอดูตอนหน้ากันนะครับ ว่าจะจบตอนกันแบบไหน ในตอนต่อไปเอสได้ดูดซับพลังในการสรรสร้างของซึมุริมาทำให้เขากลายเป็นตัวตนที่ใกล้เคียงกับพระเจ้า จิตโตะที่ได้เสียซึมุริไป ได้สร้างซึมุริคนที่สองในอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อเข้าสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายซึมุริคนที่สองที่รู้จักกันในชื่อว่าเทพีแห่งการทำลายล้าง เธอได้สวมชุดสีดำที่บ่งบอกถึงการมองเห็นความตายอยู่เบื้องหน้า จุดจบของโลกกำลังจะมาถึง มิจินากะได้เตรียมใจที่จะตาย และเข้าตัดสินกับเบโรบะในตอนปฐมกาล 8 ลาก่อน มิจจี้สลับไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการที่บัฟฟาเข้าไปต่อสู้ตัดสินกับเบโรบะนั่นเอง ส่วนร่างใหม่อย่างบัฟฟามาโอจะมาไหม ก็คงต้องมารอลุ้นกัน เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจก็คือเอสที่ได้พลังแห่งการสรรสร้างมา จะเป็นยังไงกันต่อ เควะเองก็ดูจะกลับไปเป็นแบบเดิมกันแล้วด้วย ในส่วนของ KAMEN RIDER คนใหม่ประจำปี 2023 KAMEN RIDER กอชาดก็ได้ทำการเปิดตัวไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปพูดคุยกันเอาไว้แล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองไปรับชมกันดูได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GEATS ในตอนที่ 45 นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอะไรกันบ้าง Kamen Rider Buffa จะได้มีร่างสุดยอดกับเขาบ้างไหม และจิตโตะจะยังคงได้แปลงร่างกันอยู่หรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ